อาจจเป็น yeah, so yeah. so ีม so so ันกยต้องไปฝากดเา่าีมน่เดีเดี๋ยวต้องไปฝากที่รที่มันสั้งมาเนี่ยสั่งเนี่ยย่งไอดหนึ่งยังไม่เสร็จเลยหรอกของหลังเฟสองรปีนี้จะเ็จก่นตั้งเฟสหน่จเสร็จเฟสหนึ่งกปีร้อยหลังเยอะมาก จองฉันลืมแน่นอนเราซื้อบ้านที่ไหนว่าปลัดจองที่อัดใหญ่จองฉันลืมแน่นี่มันไม่สร้างที่ซื้อบ้านไม่ได้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่ไม่ไปสองอาทิตย์แล้วใช่เช่าดีไม่เราต้องถ้าเราไม่เตรียมไว้เหมือนเราเกษียณเราเอาไปแต่อยู่อีกอ่ะใช่ไหมเออเราต่างกับตอนนี้นะมีเงินผ่อนอยู่พ่อกเกษียณได้มีเงินผ่อนอีกอ่เกิดร้อนดี ที่เร้งกันไปสวิตอะแรเน่นนนใหม่ๆเลยเยียมนะมาชีวิตนี้เราก็เคยผ่านมาแล้วแกๆือนละครั้งนี่แก่แแกก็แบบแกก็ไม่ได้แล้วยั่ไงจุ๊ยย แล้วก็เียต่อแหวนด้ว

เียังอ่ะยังไม่ปลูกค่ะไม่ไม่ปลูกไม่ปลูกชาวบ้านไม่ปลูกค่ะไม่ปลูกนะครับเขาเขารู้อยู่ไม่รู้เลยชาวบ้านไม่สร้างไม่้รไม่ครับนมีไม่มีครันค่ะพี่ปลูมานานแล้วด้วยนะหลายปีแล้วคอันนี้อันนี้เป็นย่าเยสบานที่ใช่ค่ะที่จะบางโครงการที่เทศบาลมีศักยภาพมันไม่เยอะค่ะเทศบาลก็น่าจะทำถ้าแบบว่าอย่างไอ้ตรงนี้สร้าง15ล้านอานไอเงี้ย อาจจะเข้าพบจังหวัดปี5้าดได้แต่สม็อบปีห้าหกของเขาขอเทศบาลยังไม่ได้เริ่มพักที่ค่ะนั่นนะคะอยากจะฝากบ,บางโครงการที่เงินเทศบาลสามารถทำได้เองเช่นถนน8ล้านยเ

ก็ผมได้ปีนี้ี้ก็บริการมัสยิดอะยตรงนี้มันจะเป็นมัสยิดหน้าป่าของประเทศด้วย่น่เป็นมัสยิดสีทองแต่เนี่ยคือแบบมาตรฐานกรมโยธาประหารกับสุให้ดูดีๆค่แล้วก็ส่วนมัสิดที่คณะกรรมการการตลาเป็นมัสยิดแปดเดียป็นสีเทอร์คอยดอันนั้ก็จะเป็นสีเป็น แล้เมดไแนี้อยู่แล้วคย่ก่้าวย่สิร้มื่อวน่ี่ม่ก็ขอเข้าอ่แล้วราดก้วยที่พมไแบบพร้อมเหลือจาตามน่อย่งนี้มันได้ไม่ไม่หมดก็ตานะามันได้ก่อนเลยนแล้วเราเราทํามด้วี่อันได้เงมาทำเลแต่เราแปลได้ว่าอะไรอะไรทได้มันดูมันจะแปลงเป็นหะมันไม่ทเด

เราตั้งได้ไม่น่าแล้วเราเป็นมดีมองแล้วใพอผากินคนมาดมดยก็ได้อ๋อได้ใช่แต่ท่าสามารถเปนมาดสอกนอก็ได้กรอกรอจังหวด้าตอยประชุมกอนลยอย่างนี้เดี๋ยวจะประชุมอนนี้เคยเข้ากรออแล้วค่ะ แต่ว่าเขาเป็นทัยม่้เขาเจาึกจตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ว่าบอว่าเดี๋ยวประชุมกรอแลวก็ท่านยตาเอาเรื่องนี้ไังานไปที่ไกรอฟังแล้วที่นี่ท่านี้ก็บอกว่าไม่ต้องการูเน